โปรแกรมอาหารมาแจกไหมสำหรับคนที่อยากดูแลรูปร่างพร้อมกันหรือยังนะครับถ้าพร้อม
ค่ะ ท่านผู้ชมแท็กเพื่อนมาดูได้เลยนะคะอา
อ่า ถ้าพร้อมเราไปดูสไลด์ต่อไปนะหลักการในการดูแลรูปร่างวันนี้ทำมาให้สองสูตร
ค่ะ ค่ะ
สูตรแรกเป็นไงครับอาจารย์เป้
สูตรแรกคือสูตรปกติค่ะ สำหรับคนที่ต้องการเสริมโปรตีนให้กับร่างกายแต่ยังอยากทานอาหารปกติอยู่
ครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกไม่สามารถชั่งตวงวัด ไม่สามารถจะให้ได้โปรตีนคุณภาพสูงได้ เราเอา เอา เอาวีแกนเนี่ยแหละ มาเสริมโปรตีนให้กับมื้ออาหารนะคะ
ครับ
หรือว่าบางคนก็ไม่ได้ต้องการที่จะลดน้ำหนัก ไม่ได้ต้องการที่จะเปลี่ยนค่า บี เอ็ม ไอ สูงมากนัก แต่ต้องการที่จะดูแลรูปร่างควบคุมเอาไว้นะคะ
อืม ครับ
อย่างที่เมื่อกี้บอกก็คือใครที่อยู่ประมาณ ยี่สิบสองจุดเก้า ไม่เกินอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะดูแลรูปร่างไว้ก็สามารถใช้สูตรเนี้ยเอามาใช้ในการดูแลรูปร่างได้นะคะ
ผมเสริมนิดนึงว่าสูตรปกติเนี่ย
ค่ะ
เหมาะสำหรับข้อแรกคือคนที่สำนึกผิดจาก
อา
เหตุการณ์ที่กินไปเมื่อวานเหตุการณ์ที่กินไปเมื่อเช้าหรือเหตุการณ์ที่กินไปตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
น้ำหนักยังไม่ได้ขึ้นมากเช่นปาร์ตี้เยอะไปงานเลี้ยงเยอะเจอเพื่อนฝูงเยอะกินเยอะในเดือนนี้น้ำหนักขึ้นมา หนึ่งถึงสอง โล
อืม
อยากจะเอาคืนอยากจะเอา
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง โลเนี้ยออกไปแล้วลดกลับลงมาให้ได้เท่าเดิม
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยเรียกสูตรนี้ว่าเป็นสูตรปกติเขาเรียกว่าเป็นสูตรล้างบาปสำนึกผิดจากที่ฉันได้กินไปอย่างอร็ดอร่อยในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือเมื่อวานนี้แต่ฉันอยากจะถอยน้ำหนักที่มันเกินไป หนึ่งถึงสอง กิโลฉันอยากจะเอากลับมาเท่าเดิมอ่ะอันนี้คือสำหรับคนที่อยากจะนิดหน่อย
ค่ะ อืม
ดึงลง หนึ่งถึงสอง โล
ใช่
หรือสำหรับคนที่มีความรู้สึกว่าเราเนี่ยเอ่อคิดว่ารูปร่างแบบเราเนี่ยเราไปดูรูปในอดีตย้อนกลับไปเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเอ้ยทำไมเราถ่ายรูปแล้วรู้สึกว่าเราดูเพรียวเราดูสวยก็ปรากฏว่าเราเนี่ยน้ำหนักต่างจากปีที่แล้วอยู่
ค่ะ อืม
สองสาม กิโล
ค่ะ
และไม่ลงสักทีพยายามทุกวิถีทางแล้วไม่ลงสักทีสูตรเนี้ยเรียกว่าเป็นสูตรปกติโดยไม่ทรมานมากคือเรายังคงอยากจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมกินอาหารแบบเดิมแต่เรามีวิธีการก็คือจะต้องมีการดูแลมื้ออาหารทั้งสามมื้อให้มีการมีวินัยมากขึ้นเพราะฉะนั้นในสูตรที่หนึ่งก็คือการสร้างวินัยในมื้ออาหารทั้งสามมื้อเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์เป้
ค่ะ ใช่ ค่ะ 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 เราสามารถแนะนำให้ทานวีแกนมัลติแพลนต์โปรตีน หนึ่งถึงสอง ซองในมื้อเช้านะคะ
ครับ ครับ
เราอาจจะมีอาหารปกติอยู่มาเสริมได้ แต่อย่างน้อยๆให้ยืนพื้นเป็นโปรตีนเป็นหลัก
ครับ
นะคะ แล้วก็เพื่อให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ ก็สามารถเสริมตัวซุปเปอร์วิตนะคะ ได้ทั้ง เอ็ม หรือ ดับเบิลยู เลยก็ได้นะคะ
อ่า
วันละ หนึ่ง เม็ดนะคะ หลังจากนั้นก็เสริมไฟโตวิต ซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ เพื่อเพิ่ม
ครับ
เอ่อ การดูแลสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆในร่างกายเพิ่มเติมเข้ามาได้อีกวันละหนึ่งเม็ดนะคะเพราะฉะนั้นมื้อเช้า
ครับ อ่า
หนึ่ง คือมีโปรตีนหนึ่งซองนะคะ
ครับ
มีวิตามินหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็สารสกัดจากผักและผลไม้หนึ่งเม็ด
ครับ
ถ้ารู้สึกว่า
แล้วก็มี มีมื้ออาหารปกติ
ใช่ ถ้ายังรู้สึกว่า เอ้ย เรา เรายังอยากทานอาหารตามปกติอยู่ ก็สามารถเสริมอาหารตามปกติได้เลย
ผม ผมจะบอกให้ว่าผมเนี่ยอยู่ในสูตรหนึ่ง
ค่ะ
เหตุผลก็คือว่าผมเป็นคนกินอาหารเช้าทุกวัน
ค่ะ
แต่อาหารเช้าเนี่ยพอเรากินโปรตีน หนึ่งถึงสอง ซองเนี่ย เราจะมีท้องหรืออารมณ์ในการกินมื้อเช้าของเราเนี่ยไม่ค่อยมุมมามเท่าไหร่
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นผมก็จะกินมีข้าวต้มถ้วยนึงก็แล้วแต่ หรือกับข้าวหนึ่งอย่าง ข้าวจานหนึ่งอาจจะอย่างที่ผมบอกนะ ครึ่งทัพพีหรือทัพพีหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
มันจะเริ่มอิ่มละ
ค่ะ
คือมีอาหารปกติแต่ในปริมาณน้อย บวกโปรตีนสองซอง
ค่ะ
แล้วก็วิตามินรวมกับไฟโตวิต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมื้อที่มื้อเช้ารอดฮะ
ค่ะ
อิ่ม สารอาหารครบ
อืม
พลังงานต่ำ สบายท้อง
ค่ะ
แล้วก็ไม่ทรุดโทรม นี่คือในมื้อเช้า เพราะฉะนั้นมื้อเช้าถ้าดูจากชาร์ตนี้ไม่ให้อดข้าว
ใช่หรือ
แต่ให้ลดปริมาณอาหารเช้าลง
ค่ะ หรือ
ลดไปครึ่งนึงเลยอ่ะ
หรือว่าบางคนจะไม่ทานอาหารเช้าก็ได้นะ ก็คือเป็นกิน
อ่า
กินวีแกนสองซองไปเลย เพราะว่าแบบบางทีเร่งรีบไง
อืม ครับ
ต้องมาทำงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้วีแกนสองซองจะอิ่มกว่านะคะสองซองได้เลย
ครับ ครับ คือ คือ คือบางคนเขาก็มีสูตรในการดูแลรูปร่างหลายตำรานะ
ค่ะ
บางคนก็บอกว่าใช้หลัก fasting นะ
อืม
fasting เนี่ยบางคนก็อดอาหาร
ค่ะ
แล้วแต่ว่าจะอด สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็กินได้ หก ชั่วโมง
ค่ะ
หรือจะอดไป สิบหก ชั่วโมง แล้วกินได้ แปด ชั่วโมง อันนี้เป็นสูตร fasting ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยได้ยิน อันนี้ผมไม่ขอแสดงความคิดเห็น เพราะเนื่องจากแต่ละสูตรเนี่ยก็มีคนที่ทำแล้วได้ผล แล้วก็มีความสุขที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแต่ตัวเนี้ยมันเป็นสูตรที่เรามีความรู้สึกว่าคนปกตินะเรื่อง
ค่ะ
fasting ใครจะทำเราก็ไม่ว่านะอ่า
เอาวีแกนเข้าไปทานไปอยู่ใน
อ่า
fasting ได้ค่ะ
เอาวีแกนเข้าไปอยู่ใน fasting ด้วยก็ได้นะแล้วแต่
ได้ค่ะ
แต่อันนี้ผมกำลังจะ จะเล่าให้ฟังว่าหลักการของคนทั่วไปที่ยังคงกินอาหารครบทั้งสามมื้อเนี่ย ให้จัดระเบียบโปรแกรมการทานอาหารใหม่ โดยมื้อเช้ามีอาหารปกติที่เคยกินแต่ลดปริมาณลง
ค่ะ
และเติมวีแกน หนึ่งถึงสอง ซอง วิตามินรวมและไฟโตวิต มาถึงมื้อกลางวัน
ค่ะ
ครับ
มื้อกลางวันเราก็สามารถทานอาหารตามปกติได้เลย เราเราปล่อยให้มื้อกลางวันเป็นมื้อที่เราใช้ชีวิตตามคนปกติค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ
อ่า
ซึ่ง เอ่อ เราจะทานอะไรก็ได้ แต่เป้ก็มองว่าในเมื่อเราอยากจะควบคุมน้ำหนัก อยากจะดูแลรูปร่าง
ครับ
มื้อกลางวันเนี่ยก็ เอ่อ ควบคุมให้อาหารเรามีไขมันต่ำนิดนึงนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นอะไรที่ย่อยง่ายและมีคุณประโยชน์ครบถ้วนค่ะ
ครับ
นะคะ
นี่คือมื้อกลางวันก็เป็นอาหารมื้อ เราเรียกว่าเป็นอาหารปกติ
ใช่
แต่เป็นชนิดที่เผาผลาญง่าย แล้วก็เป็นแคลอรี่ที่ไม่สูงจนเกินไปนะ
ค่ะ
เกาเหลา
ค่ะ
ได้อาจจะข้าวนิดนึง
ได้ ก๋วยเตี๋ยวนิดหนึ่งก็ได้ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กิโลแคลอรีเนี่ยอย่างเขาว่า
คือผมกำลังจะบอกว่าอาหารของคนอยากผอมเนี่ย
ค่ะ
ทำยังไงก็ได้ที่เลี่ยงการผัดกับการทอด
อืม
อาหารของคนอยากผอมนะถ้าคุณกินก๋วยเตี๋ยวแต่คุณกินก๋วยเตี๋ยวน้ำ
ค่ะ ค่ะ
รอดแต่ถ้าเกิดคุณกินก๋วยเตี๋ยวที่ผัดเช่นผัดซีอิ๊วผัดอะไรเงี้ยอาจจะยากนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นกินอาหารที่เลี่ยงของทอดกับของผัดอันเนี้ยใช้ได้นะ
ใช่ ต่อมามื้อเย็นค่ะ
ครับ
มื้อเย็นก็จะเป็นเหมือนมื้อเช้าเลย ก็คือการได้รับโปรตีนที่เพียงพอนะคะก็จะเป็นวีแกน
ครับ
หนึ่งถึงสอง ซอง
ครับ
ถ้าใครทานอาหารปกติอยู่ก็ดื่มวีแกนไปก่อน แล้วก็มาทานอาหารปกติ หรือว่าดื่มวีแกนทีเดียว
ครับ
สอง ซองไปเลยก็ได้นะคะ
อืมครับ
แล้วก็บวกน้ำมันปลาอีก หนึ่ง เม็ดนะคะเพื่อให้
ครับ
เพื่อที่ว่าใน หนึ่ง วันนะคะ เราจะได้มีน้ำมันที่ไขมันที่มีคุณภาพ อย่างเช่นน้ำมันปลาหรือน้ำมันมะกอกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ
ครับ ครับ
ได้ ได้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย
อ่า
ค่ะ
ทีนี้มื้อเย็นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่ามื้อเย็นของแต่ละคนเนี่ยเป็นตอนไหนถูกไหมแต่ว่าผมผมจะเล่าให้ฟังว่ามื้อทั้งสามมื้อถ้าเป็นผมนะแต่ละมื้อจะห่างกันไม่น้อยกว่าสี่ชั่วโมงคือหมายความว่ามื้อเช้าจะห่างจากมื้อเที่ยงห่างกันอ่ะอย่างน้อยต้องเกินสี่ชั่วโมงนะมื้อเที่ยงจะห่างจากมื้อเย็นอย่างน้อยก็ต้องเกินสี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเวลาเราจะกินข้าวเนี่ยแต่ละมื้อก็ให้ห่างกันอย่างน้อย
ค่ะ อืม ค่ะ
สี่ถึงห้า ชั่วโมงนั่นแหละเพราะฉะนั้นตารางของการกินมื้อเย็นเนี่ยถ้าจะให้ได้ผลจริงๆท่านก็ไม่ควรกินมื้อเย็นหลังหนึ่งทุ่ม
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าตอนท่านจำเป็นจริงๆจะต้องกินมื้อเย็นตอนสองทุ่ม
ค่ะ
อันนี้ท่านก็ต้องกำหนดปริมาณอาหารแล้วก็เลือกชนิดตรงนี้ด้วยเหมือนกันเรื่องเวลาก็มีผลเหมือนกันนะเพราะว่าถ้ากินเร็วแต่นอนดึกพอดึกก็หิวอีกถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าหิวอีกเนี่ยท่านก็ไม่ควรนอนดึกเพราะนอนดึกระบบเผาผลาญนั้นก็พังดังนั้นตอนเย็นเวลาไม่ควรเกินทุ่มหนึ่งถ้าอยากจะกินข้าวนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ได้
แล้วเราจะได้ห้าทุ่มเราง่วงแล้วเราก็จะได้หลับไปเลยไม่งั้นเดี๋ยวห้าทุ่มจะหิวอีกรอบนะถ้ากินเร็วไปแต่ผมเป็นคนกินข้าวเย็นตอนหกโมงเย็นเพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยได้หน่อยนึงอันนี้แล้วแต่แต่ละคนไม่ต้องไปฟิกเวลานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มื้อเย็นเป็นวีแกนสองซองบวกอาหารปกติแบบคุณค่าพลังงานต่ำแล้วก็ตามด้วยน้ำมันปลา
ค่ะ ค่ะ ทีนี้จะมีกลุ่มคนบางกลุ่มคนที่แบบอดไม่ไหวอะคือปกติจะมีมื้อสาย
ครับ
สะ มื้อสายหรือว่ามื้อบ่ายที่จะเป็นเครื่องดื่มที่แบบหวาน
อ่า ครับ
ๆ หน่อยชาไข่มุกนิดหนึ่ง
ครับ
หรือว่าเป็นกาแฟนิดหนึ่ง โกโก้นิดหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถใช้วีแกนเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
มาเป็นเครื่องดื่มระหว่างมื้อได้
ครับ
ค่ะ
ผมจะเล่าให้ฟังนะครับคนอันนี้เป็นสูตรปกติอยู่นะ
ค่ะ
คนอยากมีผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยต้องมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ
อย่างผมเองเนี่ย บ่ายๆเนี่ยผมก็หิว
ค่ะ
ผมก็จะชงวีแกนเนี่ยซองหนึ่งที่ออฟฟิศเนี่ยอย่างอย่างวันนี้ก็กินไปตอนบ่ายสามเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พอหิว
<chuckles>
เราก็เลยต้องเอาวีแกนมามากินเราก็ได้ไปห้าสิบแคลอรี่เองแต่ได้โปรตีนครบเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่หิวนึกถึงอาหารที่จะเสริมเข้าไปก็เติมวีแกนเข้าไปได้นะครับทีนี้มีคำถามถามว่ามีคนบอกว่าคุณอารีพุทธพงศ์บอกว่ากินโปรตีนเข้มข้นกระตุ้นมะเร็งมีคนบอกมาอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะต้องบอกก่อนว่าต้องดูว่าโปรตีนเข้มข้นที่ว่าเนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนจากไหน
อืม
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นแหล่งโปรตีนเนื้อแดง เนื้อแดงเนี่ย
อืม
ถ้าเรากินเนื้อแดงมากๆหมายความว่าเนื้อสัตว์เนื้อวัวเนื้อเนื้อหมูมากๆในปริมาณที่เยอะเกินไปและโปรตีนจากเนื้อสัตว์มันเยอะก็มีโอกาสเหมือนกันถูกไหมฮะที่มันจะไปกระตุ้นได้ในบางคนนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยผมจะบอกท่านว่า ใน ชีวิตจริงอ่ะคนในประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยโปรตีนไม่พอ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่นะการกินโปรตีนต่อวันเนี่ยไม่ถึงถ้ามันจะไปเข้มข้นเนี่ยมันอาจจะได้แก่คนที่ไปเล่นเวทยกน้ำหนักเล่นกล้ามและจะต้องกินโปรตีนในปริมาณที่สูงมากแต่เขาก็มี
อืม
limit อีกเหมือนกันว่าในหนึ่งวันเนี่ยเขาจะกินโปรตีนประมาณกี่กรัมเพราะฉะนั้นโปรตีนที่ดีนะครับจะไม่ก่อมะเร็งเพราะโปรตีนที่ดีจะสามารถเขาเรียกว่าขจัดออกได้ง่ายขึ้นดูดซึมได้ดีขึ้นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
นะ
ซึ่งความจริงแล้วโปรตีนไม่ได้เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดมะเร็งค่ะเป็นสารที่อยู่ในแหล่งโปรตีนมากกว่า
ใช่ ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเนื้อแดงเขาอาจจะมีการฉีดสารอะไรลงไป หรือว่า
ครับ
อย่างที่หลายๆคนเคยบอกว่าเวลาสัตว์มีความเครียดอะค่ะ เขาจะหลั่งฮอร์โมนหรือสารต่างๆที่เขาเข้าไปสะสมในเนื้อซึ่งอาจจะกระตุ้นการเกิดมะเร็งได้
อ่า ครับ
หรือ เอ่อ บางครั้งเนื้อต่างๆ เอาไป process เอาไปผ่านกรรมวิธีต่างๆ ที่ไปดัดแปลงพอดัดแปลงปุ๊บจะเกิดสารสารหนึ่งมา
ครับ
สารสารนั้นก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดมะเร็งได้ ด้วยตัวโปรตีนจริงๆ ไม่มี ไม่มีส่วนกระตุ้นให้เกิดมะเร็งเลยค่ะ
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกแหล่งโปรตีนอย่างที่พี่เอกบอก เลือกแหล่งโปรตีนที่มีคุณภาพดี
อืม
เป็นแหล่งโปรตีนจากพืชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีส่วนช่วยในการลด ความเสี่ยงนั้นลง
ครับใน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 ขั้วตรงข้ามการที่เราบริโภคโปรตีนจากพืชเนี่ยลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้คือ
ใช่
ในในในอีกมุมนึงนะ
ค่ะ
การบริโภคโปรตีนจากพืชเนี่ยลดความเสี่ยงจากการเกิดมะเร็งด้วยและในหนึ่งซองของเราเนี่ยมีโปรตีนอยู่ในระดับมาตรฐานมันไม่ได้เป็นโปรตีนชนิดที่มันแบบเข้มข้นมากนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ความเข้มข้นจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ในหนึ่งวันเนี่ยเราโหลดโปรตีนเกินหรือเปล่ากับอีกอันนึงก็คือโปรตีนไม่ได้เป็นตัวก่อให้เกิดมะเร็งแต่สารบางตัวที่อยู่ในที่มาของโปรตีนนั้นเช่นเนื้อสารในเนื้อแดงเนี่ย
อืม ค่ะ
ที่มัน พูดง่ายๆที่มีการให้สารเร่งเนื้อแดงให้มีการให้อะไรพวกนั้นมากกว่าฮะที่มันจะก่อให้เกิดมะเร็งได้นะ
อืม มีคนบอกว่า อย่างคุณศักดิ์บอกว่า เอ่อ มื้อ อย่างโปรแกรมที่เราแนะนำ มื้อเช้ารอด มื้อเย็นไม่ค่อยรอดครับ ไม่เป็นไรค่ะ
อ่า
ทานมื้อเช้า เอาโปรตีนมาช่วยในมื้อเช้า แล้วถ้ามื้อเย็นมื้อไหนเรารู้สึกว่ามันหนักเกินไป มื้อเช้าอะค่ะ เราทานโปรตีนเราสองซองไปเลย
เอ่อและมีอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าพฤติกรรมของเราเป็นคนชอบมีของอยู่ในปากและเคี้ยว
อา
อ่าทีนี้ถ้าเรามีความรู้สึกถ้าเราหิวเนี่ยอย่างพี่เนี่ยก็จะมีฝรั่งติดตู้เย็น
อืม
อ่าเพราะเรามีความรู้สึกพอเราหิวเรากินฝรั่งแล้วรู้สึกว่าฟันเราได้เคี้ยวมันมีรสชาติแล้วเราได้กลืนเนี่ยมันก็ช่วยให้เรารู้สึกโรคจิตอ่ะคือมันเหมือนได้กินอ่ะเปิดตู้เย็นมาหยิบฝรั่งกินกับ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 แล้วมันก็แบบรู้สึกมันโอเคขึ้นเพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่ายังปรับพฤติกรรมไม่ได้ให้เลือกชนิดอาหารที่อยู่ในตู้เย็นเป็นผลไม้ในบางชนิด
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ
ที่อาจจะมีทำให้เราอิ่มขึ้น
ค่ะ
ทดแทนกันไปด้วยบางคนกินแก้วมังกร
ใช่
ถูกไหม
ค่ะ
บาง
หรือ หรือบางคนกินมื้อเย็นเยอะ กินมื้อเย็นเยอะก็ดื่มโปรตีนไปก่อนกินมื้อเย็นก็ได้ค่ะ
อ่า ครับ
เราจะได้ลดปริมาณมื้อเย็นลง
อ่าแต่จะบอกว่าเจ็ดวันแรกเป็นช่วงปรับตัวนะฮะ
ค่ะ
ถ้าจะรู้สึกว่ามันนอนไม่หลับกระสับกระส่ายอย่าเพิ่งไปตกใจมันเป็นเจ็ดวันแรกมันเป็นช่วงปรับตัวนะครับแล้วก็
เป้ว่า เป้ว่าคนกิฟฟารีนหลายๆคนน่ะจะเป็นใช้สูตรปกติเนี่ยเยอะ
ครับ
ค่ะ แต่ก็ยังมีคนบางกลุ่มคนค่ะที่รู้สึกว่า อุ๊ย ฉันอยากได้สูตรที่เข้มข้นแล้ว
อ่า เดี๋ยวจะไปสูตรเข้มข้นแต่ก่อนจะไปสูตรเข้มข้นมีคนถามนะ
ค่ะ
หนูติ๊กบอกว่าควรทานก่อนหรือหลังออกกำลังกายดีนะ
เดี๋ยวเราจะมีของสำหรับคนออกกำลังกาย
อ่าแต่บอกได้เลยว่าถ้า
รออีกแป๊บหนึ่ง
ส่วนใหญ่กินหลังออกกำลังกายเพราะว่าออกกำลังกายไปแล้วเนี่ยร่างกายมันเอ่อเขาเรียกว่าใช้กล้ามเนื้อไปนะเราก็กินหลังจากที่เราออกกำลังกายไปนะครับมันก็จะทำให้เรา
ค่ะ ค่ะบางคนเขาก็กินก่อนออกด้วย
ก่อนออกก็กินได้หลังออกก็กินได้นะมันขึ้นอยู่กับว่าเราออกกำลังกายแบบประเภทไหนด้วยนะครับ
ก่อนออกด้วยแล้วหลังออกเลย ค่ะ ค่ะ อ่ะ สรุปสูตรปกตินะคะ เอ่อ เวลาที่เราจะแนะนำสามารถใช้สูตรนี้ได้เลย ขึ้นภาพได้เลยนะคะ ก็คือเป็นวีแกนวันละ เอ่อ มื้อ มื้อเช้า หนึ่งถึงสอง ซอง และมื้อเย็น หนึ่งถึงสอง ซองนะคะสำหรับ
ครับ
หนึ่ง เดือนก็คำนวณมาให้แล้ว ก็น่าจะใช้วีแกนประมาณ สอง กล่องนะคะทั้งหมด
อ่า
หกสิบ ซองด้วยกัน
ครับ
สมมุติดื่มวันละ สอง ซอง สามสิบ วันก็หกสิบ
ครับ
ซอง
ครับ
ก็หนึ่ง สอง กล่องนะคะ แนะนำน้ำมันปลานะคะ แบบ หนึ่งพัน มิลลิกรัม ห้าสิบเมตรนะคะ
ครับ
แนะนำไฟโตวิท หนึ่ง หนึ่ง กระปุก แนะนำซุปเปอร์วิท เอ็ม หรือซุปเปอร์วิท ดับเบิลยู อีก หนึ่ง กระปุก
ครับ
นะคะ อันนี้คือสูตรสำหรับ เอ่อ เขาเรียกว่าสายใจอ่อนอะนะคะ
ครับ
ก็คืออยากทานอาหารได้ตามปกติ อยากใช้ชีวิตตามปกติ แต่เอาวีแกนเนี่ยมาช่วยในการดูแลรูปร่างค่ะ
ครับ
นะคะ
อ่าทีนี้ผมก่อนจะไปสูตรที่สองนะ